ครับมื้อนี้ ประเดิมเห็ดระโงกพี่น้อง พอแล้วครับผม สองสามจุ่มพี่น้อง แต่ว่าสองจุ่มนี่เรียงกัน เอาสองจุ่มนี้ก่อนเนาะ แม่ง ก็อยากห่างแน่อยู่พี่น้อง คาดว่าเห็ดระโงกมื้อนี้ก็ได้ สองจุ่มพี่น้อง แต่ว่าอยู่นี่มีสามจุ่มพี่น้อง จุ่มหนึ่งอยู่ในนี่ครับ จุ่มหนึ่ง จุ่มนี้จุ่มใหญ่อยู่พี่น้อง สามอันพี่น้อง ไปหาไต่หาแยงนำกันต่อพี่น้อง พี่น้อง อีกดอกหนึ่ง บานเพอเวอร์เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งดอกนี่ คักแน่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ว้า เห็ดระโงกยักษ์ บานคักบานแน่แท้ บานบ่ถ่ายข่อยเลยตัวนี้เจ้านี่ เบิ่ง บานไม่บรรยะบรรยังนะตัวนี้ เก็บมาแน่ก็ได้แน่แล้วพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้เสน่ห์ลูกอีสานก็พาพี่น้องมาเก็บเห็ดคือเก่าเลยพี่น้อง พอมาฮอดก็คาเก็บแต่เห็ด ก็ลืมสวัสดีพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ มากับแม่บ้านคือเก่าเลยพี่น้องมื้อนี้
ดีจ้า
โอ้โห เหลี่ยมมาบมาบเลย <laughs> ก็ได้มาแน่เลยพี่น้องนะ เห็ดระโงก เห็ดหน้าขาว เห็ดหยังก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เฮ้ย เจ้าได้บ่ ปาด ได้ตั้งว่าสามสี่ดอก <laughs> ไปลุ้นนำกันต่อพี่น้อง ไต่ความแก้ง ไต่เห็ดขอนสีแก้ง พี่น้อง เป็นหยังจังมาไต่แต่ขอนสีแก้งแท้ ครับ เพราะว่าเห็ดเพิ่นสิใหญ่ช่วงนี้พี่น้อง ก็เลยมาไต่ตอนขอนสีแก้งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ไป นำลุ้นนำเบิ่งนำหานำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม ค่อยแล้วครับ พี่น้อง เห็นบ่ แยงไปขาว นี่ครับ ผลดีของการไต่พี่น้อง แยงเห็นแล้วมันขาววับเลยพี่น้อง เห็นง่าย ครับผม สามบานพี่น้อง สามบาน สามบาน บาน พ้อบานก็เอาบาน พ้อจูมก็เอาจูม พ้อเน่าบ่เอา <laughs> เนี่ย เห็นไหมพี่น้อง อ่ะ เก็บเห็ดนำกันครับผม หน้านี่ก็เป็นหน้าเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ ใบไม้ยังเกิดมานำอยู่เนาะ สวยๆ เลย สามบานพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดระโงกเลี้ยงบานพี่น้อง วานนี่เขาก็มานี่อยู่พี่น้อง ยังบ่เห็นเพิ่น <laughs> ก็มาเอาอยู่นี่สองสามจุ่มหมู่บ้านนี่นะพี่น้อง ก็ลอดหูลอดตา แต่ว่าเพิ่นสิขึ้นนำก้นก็บ่จักพี่น้อง เพราะว่าเห็ดระโงกนี่เพิ่นขึ้นไว ใหญ่ไวพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิอยู่ดนในช่วงนี้ นี่ช่วงที่บานนี่พี่น้อง ถ้าฝนบ่ห้ำเพิ่น เพิ่นก็สิอยู่ดนเติบอยู่ หมู่บ้านนี่ก็มาบ่เห็น อู้ ขาหักเลย ไปซุบพี่น้อง พอได้ซุบอยู่นี่ เป็นเสี้ยเป็นสายต่อไป ได้หมดสู่ดอกแล้วกะ ที่ว่าน่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ่มีเป็นเสี้ยเป็นสายต่อไป ดอกนั้นเอาบ่ได้แล้วครับ มันขาวๆ นี่เห็ดหยังเนาะ นี่เห็นดอกมันขาวๆ แป๊บๆ เลย นำกันนี่แหละครับ เห็ดหยังนี่ โอ้ เห็ดตะไคร้เหรอวะนี่ บ่ฟาดคือหักดังโป๊ะเลย โอ้ บ่แม่นแนวกินได้ดอกพี่น้อง <laughs> บ่แม่นแนวกินได้ บ่แม่นแนวกินได้ เห็ดเตี่ยบายตัวนี้ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง จูมหนึ่ง คันบ่เห็นเห็ดเตี่ยบายก็บ่เห็นเด้อนี่จูมนี่เนาะ พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ โอ้ แง่งเข้าไปทางในพุ้นพี่น้อง ขาวๆ เห็นบ่ สองไข่พี่น้อง ไต่มา สองไข่ โอ้ สามพุ้นตัวนี้แหม บ่สองแล้ว สาม สี่ เอา พุ้นน่ะพี่น้องเห็นบ่ นั่น พุ้น พุ้นครับ พุ้น พุ้น พุ้นไข่น่ะเห็ดผู้วูอยู่พี่น้องนะ เออ เอามัน มัน มัน <laughs> มา พี่น้อง เก็บไข่เห็ดระโงกนำกันบัดนี้นี่ แย่งมาเห็นสอง เขามาได้สี่ <laughs> ปาด มันไข่นี่ดูนี่ ปาด งามจังเลยพี่น้อง ผมนะ ไข่หนึ่งพี่น้อง ไข่หนึ่ง อีกสองอันพี่น้อง เฮียงกันอยู่ ป๊าด มันไข่หนึ่งงามแท้วะ อีกสองอัน โอ้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นเด้ สองอันเด้ นะ งามแท้วะ นี่จะกระตามึงเด้ ทั้งกินเนาะ พี่น้อง แย่งมาเห็นสอง เข้ามาได้สี่ <laughs> ขอบคุณครับ อีกสองจุ่มพี่น้อง นี่จุ่มบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ พี่น้อง แยงมาขาวเวินๆ อยู่ เห็ดระโงกบานอีกแล้วครับผม ทำไมถึงเจอแต่บาน โอ้ อยู่ได้จุ่มเนี่ย โอ้ จุ่มก็มีอยู่พี่น้อง จุ่มก็มีอยู่ เห็นจุ่มน้อย โอ้ ดีกว่าบ่ได้ เอ้า จุ่มน้อยก็ได้ จุ่มน้อยก็บานใหญ่ <laughs> โอ้ย จุ่มกับบานแม่นมาเขินกันแท้ มึง บานแม่กับลูกเนาะมึงเนี่ย โอ้ สองไข่พี่น้อง โอ้ งามแท้นี่แหม กำลังสิโผล่ขี้ดิน เนี่ย โอ้ งาม สองไข่พี่น้อง อย่างงามเลย เปิดไปเปิดมาก็พ้อแล้วพี่น้อง นั่นน่ะ แม่นอีหลีต้นน่ะ โอ้ย อย่าเป็นบ่เคลียร์พี่น้องเอ้ย โอ้ ขึ้นมา นั่น อย่าเป็นบ่เคลียร์หาพี่น้อง อยู่กับสองไข่ว่าหั่นล่ะครับ เคลียร์อีกเบิ่งเปียงซั่นน่ะ ยังมาขาวแพ้แว่เลยพี่น้อง แต่ว่าบ่แม่นขาวเห็ดระโงกเด้อพี่น้อง ขาวนี่ เห็ดหยัง เห็ดหยังมาติ นี่พี่น้อง เห็ดเผิ้งเข้า เผิ้งฝ้าย เผิ้งไข่พี่น้อง เห็ดสามซื่อนี่ <laughs> เอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละหมู่บ้านเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้อง บางคนก็เอิ้นเห็ดเผิ้งเข้า คนก็เอิ้นเห็ดเผิ้งไข่พี่น้อง แต่ว่าบ้านเสน่ห์ลูกอีสานเอิ้นเห็ดเผิ้งฝ้ายพี่น้อง แกงหวานจุ้ยๆ พี่น้อง พี่น้อง อีกไข่หนึ่ง มีไข่เดียว โอ้ สองไข่อยู่พี่น้อง นี่ไข่หนึ่งเลย ว่ามีไข่เดียว โอ้ สอง สาม โอ้ กำลังสิใหญ่พี่น้องมั้ง สามไข่อยู่ครับนี่ โอ้ย อยู่เลิกแท้ล่ะ สามไข่พี่น้อง เอ้า มีดก็บ่ได้เอามาเนี่ย วางไว้เลาะหนทาง <laughs> ย่างเข้ามาแต่โตพี่น้อง เห็นแล้วก็คือเอาเลย สามไข่ครับผม พ้อแล้วครับ เห็ดระโงกบานพี่น้อง เห็นง่ายจังเลยเห็ดบานๆ นี่ หักเอาเลยพี่น้อง บ่เอาเบ้ามันขึ้นจากดิน ไปซุบ เอาไปซุบ เอาไปซุบ โอ้ หลายบานนี่พี่น้องครับ ขาวกลากอยู่ครับ อยู่ฮกโพดพี่น้อง ตอนเป็นไข่เป็นหยังก็บ่เห็นเพิ่น เห็นตอนบาน พี่น้อง พ้อแล้วครับ บาน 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 เหลืองบานพี่น้อง พ้อแล้วครับผม พ้อบานแล้วมาพ้อจุ่มจังซี่ ไคแน่เนาะ สามจุ่มพี่น้อง หนึ่ง จุ่มหนึ่งอยู่พี่ เก็บกันครับผม พ้อบาน พ้อจุ่ม พ้อจุ่ม พ้อบานนี่สิ โอ้ มีฮอดไข่พร้อม โมแม่น เฮ้อ จุ่มหนึ่ง พี่น้อง ค่อยจุ่มหนึ่งครับ อีกหนึ่งจุ่ม อีกหนึ่งจุ่ม อู้ อยู่ผู้เดียวแท้นี่แม่ คือบ่ เอ้า ขาขาดครับ เสียดายแล้ว เอ้า เอาส่ำนี้ก็เอาวะ เฮ้ ค่อยอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหยังเนี่ย โอ้ เห็ดหน้ามุมพี่น้อง เห็ดหน้ามุมใหญ่ บานอีกแล้วครับ เจอแต่บาน เจอแต่บานเดี๋ยวนี้ <laughs> เจอแต่เห็ดบาน เจอแต่เห็ดบาน พี่น้อง พ้ออีกไข่หนึ่งพี่น้อง เห็ดระโงกเหลือง <laughs> เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย จิ้งหรีดเรไร จักจอกจักจั่นเริ่มฮ้องแล้ว ส่งเสียงให้สัญญาณว่า แสงทองสิส่องฟ้าแล้วพี่น้อง เฮาก็เก็บมาพอสมหนสมควรเลยพี่น้องเนาะ เก็บมาโดนเติบ เห็ดระโงกเหลือง คือบ่อยู่เป็นหมู่ให้แน่ นี่แม่นมาอยู่หยังผู้เดียว คือว่าหมู่เขาไปแล้ว ยังแต่เจ้าผู้เดียวนี่แท้ เลี้ยงดีจัง บานก็มีคือกันพี่น้อง ว่ามีแต่จุ่มบ่แม่น บานก็มี บาน ดอกนี้ลมนะ พอได้อยู่พี่น้อง ไปซุป จิ้งหรีดเรไรฮ้องแล้ว เบิ่งผลงานการไต่เฮาดูนี่ พอได้แกงอยู่ครับผม บ้านเพิ่นอยู่คนเดียว บ่แม่นพี่น้อง มีหมู่อยู่ <laughs> หมู่น้อยๆ เน้นน้อย เน้นน้อย โอ้ย สองไข่หนึ่งพี่น้อง โอ้ เสียได้ยินเสียงจักจั่นฮ้อง จิ้งหรีดเรไรฮ้องกะสดชื่นแจ่มใสเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่ใต้ขอนนะพี่น้อง ใต้ไม้ เลี้ยงอ้อยเลี้ยงอ้อยเลย โอ้ สองคนตัวนี้แม่ เป็นแต่ยกเล่นอยู่ตัวไม้นี่แม่ แสงทองจะส่องฟ้า โอ้ อันนี้ก็แม่นตัวนี้แม่ โอ้โห เอา เมื่อหมานตอนจักจั่นฮ้องเลยตัวนี้ หมานตอนจักจั่นฮ้องเลยพี่น้องเอ้ย อีกไข่หนึ่งอ่ะ พี่น้อง อีกไข่หนึ่ง นั่น ไป นำลุ้นนำเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย มาหาเห็ด หาเห็ดม่วนๆ เพิด เห็ดตะไคร้ดงพี่น้อง พอแจ้งออกมากะ ออกจากป่าเห็ดระโงกพี่น้อง เข้าป่าเห็ดรวม ที่เฮาไต่เมื่อคืนนี่ก็ส่วนมากสิเป็นเห็ดระโงกเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติสร้างมาดีอีหลีพี่น้อง ดอนเห็ดระโงก ดอนเห็ดเผิ้ง ดอนเห็ดกอ ก็เพิ่นแยกดอนไว้ให้ดีๆ พี่น้อง วันนี้เฮาก็ออกมาหาเห็ดรวมพี่น้อง สิแจ้งแล้ว ไป นำลุ้นนำหานำกันจักวางจักคราวพี่น้อง อันนี้เห็ดหยังเนาะนี่เนาะ โอ้ย เห็ดหน้าแตกพี่น้อง พี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งคามพี่น้อง ขาวยังไง เห็ดเผิ้งคามพี่น้อง จังใดก็ว่าเห็ดเผิ้งคาม เหลือทันทีเลยพี่น้อง เห็ดเผิ้งคามพี่น้อง <laughs> เขียนหนังสือได้เลยพี่น้อง ไหน มีบ่ เห็ดระโงก ที่ เห็ดหน้าขาวมีบ่ เห็ดหน้าขาว ฮะ ไปเบิ่ง ชมดู ชมดู
หมู่เดียว
โอ้ ขาวอีหลีอ่ะ <laughs> โอ้ ย่างไปทางบุญอีกจักขาว โอ้ย อ่ะ พี่น้อง มาไต่เห็ดมื้อนี้ก็พอได้อยู่พี่น้อง พุ่น แม่เจ้าเงินก็ย่างมาแล้ว เก็บเห็ดหน้าขาวเพิ่นซั่นว่า จักหมานบ่หมาน <laughs> หมานบ่
หมานอยู่
เฮ้ย ว้า เห็ดหน้าขาวหมู่เดียวติน่ะ
แม่น
เอา เจ้าคือว่าจะไปเก็บเห็ดหน้าขาว เจ้าคือเห็ดระโงกนำ โอ้ ฮะ หมานอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่น้องอยู่พอสมควร <laughs> บัดนี้ก็คือสิได้เวลาที่สิโง่โค้งอวยเมือแล้วพี่น้องเนาะ ก็ได้เฮ็ดหลายอันหลายอย่างอยู่ ท่อนกันบ่บัดนี้เฮาท่อนกันเนาะ พี่น้องเบิ่งจุ่มเห็ดระโงก สี่ดอกนี่พี่น้อง นี่สองดอก นี่สองดอกพี่น้อง เบิ่ง อยู่คนละฝั่ง <laughs> โอ้ คนละพักตัวนี้เนาะ ฮะ สี่จุ่มพี่น้อง สี่จุ่ม สี่จุ่ม เอาสองจุ่มน้อยเดี๋ยวก่อนพี่น้อง งามๆ เลย โอ้ บ่แม่นปาดทั้งไก่ทั้งตะก้นเลยตัวนี้ สุย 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 เก็บเถือก เอา กลับหลังหันพี่น้องมาได้เนี่ย กลับหลังหัน กลับหลังหัน โอ้ ของเชียร์อีกแล้ว อีกสองพี่น้อง นี่ได้มาสองแล้ว อีกสอง โอ้ แต่ว่าจุ่มนี่ที่นี่ โอ้ น่าจะทอนี่หมดเนาะ คันทอนี่หมด โอ้ ดีโพดพี่น้องนี่ ยิ้มปุยๆ แล้วนี่ ส่ำนี้ก็ยิ้มอยู่ดอกว่า ครับพี่น้อง แสงทองส่องฟ้าพี่น้องเอ้ย แกล้งออกมาไปหาตื่มหน่อยหนึ่งนี่พี่น้อง เบิ่ง แม่เจ้าเฮือนเพิ่นว่า ค่อยๆ ไปเอาเห็ดหน้าขาวในเปียงว่าซั่นว่า เพิ่นได้มานี่พี่น้อง ได้มา ได้เห็ดอีหยังแหน่มื้อนี้ มาเบิ่งพี่น้อง มาชม นี่ เห็ดตะไคร้ดง เห็ดเผิ้งคาม จั่งใดคือว่าเห็ดเผิ้งคาม บายหม่องใดแหล่หม่องหั้นพี่น้อง เห็ดเผิ้งนี่ พุ้นเขียนหนังสือได้เลยพี่น้อง เขียนเลขได้เลย <laughs> ก็มีความหมานมาฝากพี่น้องอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาสองคน คนสองตา ยามมื้อคืนก็หานำกัน เนี่ยแจ้งมาก็ไปหาไผหามัน นี่แม่เจ้าเฮือนได้มาหน่อยหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอไปแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแหน่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ